ฮัลโหล หลังจากลงจากภูกระดึงกันแล้วนะคะ เราก็มาที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านใช่ไหม
อือหือ
อ่าฮะ ก็ระเหยลอยชายตื่นสายด้วยแหละวันนี้ก็ประมาณ 8-9 โมงไปกินข้าว แล้วก็กว่าจะออกจากที่พักแล้วก็ไปกินกาแฟนะคะ นี่ขนาดกินกาแฟมาแล้วนะ คือ ง่วงมากอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปติดต่อเรื่องเต็นท์กันนะคะ
ทำไมไม่กางของตัวเองอ่ะ
ขี้เกียจอ่ะ
จะแบกเขาทำไมวะเนี่ยถ้ากันอะ
อ่า
ไปดูก่อนว่าเท่าไหร่เขาจะเข้าภูกระดึงเนาะ โอ้ my god
น่าจะประมาณเท่ากัน
กดตอนไหนแรก No power
ไม่มีคนเหรอ
กระสุนสิ
เออ ใช่ โดนหลายนัดนะเนี่ย
หน้าด้วยนะ
โดนปืนแก๊ปเนี่ยแหละค่ะ
หรือเปล่า
ที่ยึดมาได้พร้อมกัน
โอ้น่าสงสารจังเลย
เป็นตัวที่อยู่ในภาพอะค่ะ
มนุษย์เป็นสิ่งชั่วร้ายนี่ไงนะตัวที่อยู่ในภาพอะคดีเก้ง
เห็นข่าวล่าสุดไหมคะที่
โอ้ย
หรอ
ใน
ทำไมแบบต้องมาแล้วก็แบบว่า
ใจร้าย
อันนี้ป่า ดูสภาพไดเตอร์ของฟาวนะคะ คือแบบ มันก็คงบอกว่ามึงซักได้แล้วเนาะอะไรเงี้ย ทั้งภูกระดึงทั้งนู่นนี่นั่นเกิน 20 อุทยานแล้วอะ นี่นะคะ เราก็มาเอาเครื่องนอนนะคะ ด้วยความที่พราวเป็นน้องเนาะต้องแบกที่รองนอน ก็เลยได้ใช้ทักษะลูกเรือนะคะ <laughs> โน่นคนเป็นพี่ก็จะเอาหมอนกับผ้าห่มไป โอเค ใช้ทักษะลูกเรือให้พร้อมนะคะ
อะไรเนี่ย
เราจะใช้แบบยางพาราหมดเลยเนาะ
อืม
เราไม่เน้นตอกนะคะ เราเน้นใช้เต็นท์สปริง <laughs> เพราะเราตอกไม่เคยรอดเลย ไหวไหม นี่ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะคะ นี่ก็เป็นเต็นท์ที่เขาให้เช่านะคะ เราก็เอาเต็นท์กันมาเอง เต็นท์น้อยๆของเรานะคะ ดูสิป้าฝนทำอะไรอยู่
จะแต่งหน้า
เราจะไปเที่ยวถ้ำพญานาคราชนะคะ นั่งไหนก็ได้ค่ะ ขอให้ได้ไปอะค่ะ
เยอะอะ ธรรมดา ชอบเที่ยววัน ไม่ต้องแยกกันถ่าย
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถ้ำกันนะคะ บุคคลที่อยากไปจริงๆก็คือคนนี้ เป็นไงบ้างคะ
ก็ดี
Better than nothing.
Hey,
อาจารย์คนแรกของพี่ก็จอห์นนี่วอลเกอร์ไง กินจอห์นนี่ปุ๊บภาษาอังกฤษรัวเลยอ่ะเธอ
ว้าว
ลืมภาษาไทย อาจารย์จอห์นนี่ อาจารย์ฉันเองจอห์นนี่วอลเกอร์
ได้ชิมอาหารอีสานบ้างหรือยังครับเนี่ย
อุ้ยประทับใจสุดคืออะไรนะ
ลาบ
หมกอีเขียดเหรอ
โอ้
กินทั้งน้ำตาลอ่ะ <laughs> เพราะพี่ฝนบอกว่ามันคืออาหารที่ทรงคุณค่าและแพงที่สุด
แพงเว้ย
นะคะ เราก็ต้องเดินอีกประมาณ 300 เมตรเพื่อไปที่ปากถ้ำนะคะก็ระยะแบบทางเดินก็จะแบบโอย นิดนึง
แต่ฉันจะซื้อไม่ผิดกับสัตว์ สัตว์ตายข้างทางน้ำตาแตกเนี่ย คนตายข้างทางนี่หืม
สมน้ำหน้า
ตายโลดโอ้ยขยะเธอ
ใครจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ต้องเข้าไปติดต่ออุทยานก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ มันเป็นป่ามันไม่สมควรที่จะแบบมาเองเนาะ เกิดว่าอันตรายอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะได้รู้มีคนช่วยได้ทันอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ระยะทาง <laughs> หมายถึงทางเดินเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นป่า ตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงปากถ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พักหายเหนื่อยกันก่อน
หนึ่งสอง
มีบางคนรอไม่ได้เนาะเพราะว่าพราวเหนื่อยมากเนี่ย ก็ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้
หนึ่งสอง
มาโบพี่ถ่ายให้
<laughs> อันนี้ไงภูกระดึงมันชันกว่านี้
ขาสิ่งนี่ขาสั่นเลยนะ ความสูงไหมไม่ค่ะ
ใช้แรงนิดนึง
โอเค
เนี่ยจะไปฝั่งนี้
โอเค
แล้วก็ลงไปลึกๆหน่อย
เดี๋ยวเรากลับทางเดิมเหรอคะ
ขึ้นบันไดเหมือนเดิมครับ
โอเค เข้าออกทางเดียวเนาะ มีประวัติด้วย
มีประวัติด้วย
มีคนเคยฝ่าฝืนเดินลงไปไหมคะ
มันก็มีนะ
สาธุคืนนี้ขอสามตัวตรงเลยเนาะ
อืม
นี่ครับ
สามตัวตรงเลย
อันนี้แท่งสีไปเรื่องแท่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อ๋อ นี่เหรอคะ
สาธุ
สังเกตจากแป้งเห็นไหมครับ
ใช
เขามาทาไง
่
จี้โกง
อืมเป็นพระจีนใช่ไหมคะ
ทาจีนครับ
ว้าว
ท่านมาวิปัสสนาแล้วก็
อื
อ๋อถ้ามาเจอถ้ำ
ม
นิมิตว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่ของพญานาคมาไหม
ว้าว
อ๋อ
ท่านก็เลย ตั้งชื่อไปนู่นมา
อืม
ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่เพราะว่าเราสำรวจไปแล้วว่าจะทำ เป็นเทลที่มันเป็นแบบ ลักษณะมาตรฐานหน่อย
ค่ะ
แต่ก็อยู่ในช่วงการสำรวจเนาะ
อืม ถึงว่านะคะ ถึงต้องเข้าไปติดต่ออุทยานก่อน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงสำรวจยังไม่เปิด
ใช่
ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะอันตรายได้
คือถ้ามาเองอ่ะอาจจะ เป็นเหวเป็นอะไรไฟไม่ดีประมาณนี้เสร็จ
อ๋อ
มันก็มีได้รับบาดเจ็บหลายเคสแล้วครับ
ใช่ไหมคะ
ข้างบนก็จะ เป็นห้องหนึ่งนะครับแต่ว่ามันขึ้นลำบาก
เหมือนจะเห็นบันไดนะคะ
นี่เป็นรอยถล่มนะครับเนี่ย
อ๋อนี่เหรอคะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เห็นที่ถล่มลงมา
แต่นี้มันอยู่ตัวแล้วล่ะ
อ๋อ
โค้งจากข้างบนนั่น
ถอยก่อนถอยก่อนหมายถึงฉันนะถอยก่อน
แต่ที่มันสะอาดที่มัน
ก็จะทำถ้าคนที่เขาไม่รู้อะเนาะ
สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเปื้อนไป
เขาควรจะกั้นเนาะถ้าตอนเปิดถ้ำจริงๆควร
คนที่เขาไม่รู้ ได้
ใช่ใช่
จะกั้น
ตัวนี้อยู่
เพราะว่าถ้าคนที่เขาไม่รู้อาจจะแบบเผลอทำลาย
อืม
นี่ไงโดน
ใช
ธรรมชาติ
เนี่ยอันนี้ก็เหยียบเลย
่ อืมอันนี้ก็จะเป็นม่านเนาะอันนี้ใช่ไหมคะ
เห็นไหม
ที่เขาบอกว่าภูผาม่านเพราะเป็นม่านอย่างนี้
อ๋อหัวม่านจริงก็อยู่ตัวอำเภอ
อ๋อ
เอาเหรอ
ตรงถ้ำค้างคาวนู่นน่ะ
อ๋
อ๋อ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
อ อ๋อ
เหมือนผ้าม่าน
อ่าฮะ
โอเค
อันนี้เป็นผ้าม่านหินธรรมดา
I got it
อ่าฮะ อันนี้คือม่านหินที่ใหญ่ที่สุดในถ้ำนะคะ
เปิด
ใช่
ว้าวอันนั้นคือน้ำเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
เอาซูซะเลย
อุ๊ยอันนั้นคือเหว
อันนั้นคือทางลงไปอีกถ้ำหนึ่งถ้ำเกล็ดแก้วมันทะลุผ่านกันได้
อ๋อ
เดี๋ยวพาลงมาดูใกล้ๆระหว่าง
โอ้
ต้องถ่ายใหม่
ทางเชื่อมกัน
อือหือ
ไฟไม่พอเมื่อกี้เนี่ย
ไปไม่พอ
ตกใจหมดเลยเออ
อุ๊ยนี่ใครเนี่ยนางไม้หรือเปล่า
สวยกว่ากูก็นางฟ้า มาฉันจะถ่ายนาราถ่ายให้หน่อย
ต้องบ้า ต้องบ้าพอๆกันนั้นถึงจะคบกันได้เนี่ย
ใช่
นะ อันนี้ไปตรงไหนต่อคะเนี่ย
นี่เรามาดูจุดไฮไลท์ก่อนส่องขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับเป็นผ้าม่านเลย
โอ้โห
อุ้ย
วิวสวยไหมครับเป็นม่าน
อื
อืมอันนี้รอย
ม
ธรรมชาติ
ใครเขียนเนี่ย
นี่ ปี32นู่นนะ
โห
เขียนว่าอะไรนะ
6 มีนา
อ๋อที่
ไอ้ไพศาล
เขามาสำรวจแรกๆใช่ไหม
ไม่ครับ เป็นพวกมือบอลพวกเนี้ย
นิสัยไม่ดี
เขาสำรวจเขาไม่ทำอย่างนี้กันหรอก
เขาคือกลุ่มคนเลวที่มาเขียนใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็เป็นม่านนะพี่ฝน
ใช่
ดูดิ
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นม่านที่มีระเบียบหน่อยนะ
ดูดิ โอ้นี่ไงมันจะวิ่งวิ่งเนี่ยมันเป็น
ค่ะ อืม
เนี่ยถ้าเราเหยียบบ่อยๆก็
แร่ ใช่มันก็จะหลุดออกมาเนาะ
จาง
อืม
ว้าว
คือในอนาคตก็จะเป็นบันได
มันเป็น
อ๋อก็จะทำอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งบมาถึงหรือยังคะ
อ๋อ ตอนนี้มีงบแค่สำรวจเนี่ย
นาราคำถามนี้อันตรายจังเลยอ่ะ
งบสำรวจมาแล้วแต่ว่างบทำยังไม่รู้
อ๋อ อุ๊ยอันนั้นคือลอกๆนั่นคือเขาปีนขึ้นไปถูหวยเหรอคะ
อ๋อไม่ จะทำอะไร
Oh my gosh
อ๋อ
What did you say?
อ๋อ nothing <laughs> ไปเถอะไปข้างล่างต่อ
ทางลงมันจะ
Okay.
ระวังนะ
ระวังทางหน่อย
Watch out นะคะ Please be careful your step.
Watch out อุ๊ย
Wow.
เป็นคนขาสั้นที่ อยากเที่ยว
ฉันเป็นคนอ้วนที่แข็งแรง อุ้ยตัวสูงไปด้วย
เข้ามาแป๊บเดียวนี่คือเหงื่อเต็มตัวแล้วอะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องหามองย่างนะคะ
มองยางแปลว่าทางเดินนะคะ I will translate for you guys.
นี่
ว้าว
อันนี้มาดู ใกล้ๆ
look at that โอ้ทุกอย่างยัง fresh อยู่เลยนะคะ
ยัง
ยังไม่แบบยังไม่มีการ
ใช่ใช่ครับ
ทำลายจากเนี่ยมนุษย์
Yes
แต่ว่ามันก็ต้องควบคุมการเข้าหรือเปล่าคะเหมือนเชียงดาวเนี่ยก็คนเข้าเยอะๆเนี่ยอากาศ
ใช่
อืม
ออกซิเจนใช่ไหมมันก็จะทำให้อันเนี้ยมีผลต่อพวก
คือหนึ่งรอบนี่ไม่ควรเกิน30 คน
ใช
อืม
เนี่ย่เขาเราก็ประมาณนั้นแหละครับ
อืมเพราะว่ามันจะส่งผลต่อพวก
ครับ
แร่ธาตุในถ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อือหือ
วายดูมีความรู้
เที่ยวบ่อยค่ะ
เที่ยวจนตกผลึกแล้ว
ใช่ แบบแม่บอกว่าพ่อไม่ได้เลี้ยงมาแต่แบบเหมือนพ่อเป๊ะเลย
อ่ะอันนี้
<laughs> ไปค่ะไปต่อ
อ่า
อุ้ยอันนี้เดินง่ายหน่อย มีมองเห็นเปล่า
เห็นค่ะ Don't worry about me
เนี่ย ข้างบนก็มีห้องหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้
อ๋อนี่ไงเป็นห้อง
ห้องลับเลย
โอ้
ด้านหลังของผ้าม่าน
อ๋อ
อ๋อ
เป็นซอก
อืม มันก็จะแบบว่า
เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน
ใสเลย
ใสนะคะใช้ไฟส่องแล้วก็ใส
เห็นไหมรอยต่อนะครับ
อืม
อืม
ฝั่งนี้ไม่ใช่นะเนี่ยเห็นไหม
อ๋อต้องเป็นตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะอ๋อ
เนี่ยมัน รอยต่อผลึกของแร่มันเนี่ย
ว้าว
มันก็เลย
amazing
อุ๊บ sorry
เป็นที่มาของการทุบเอาไป
อ่าฮะ
ทำ เครื่องรางเครื่องประดับต่างๆซึ่งผิดนะครับผิดระเบียบ
ค่ะ
ค่ะผิดระเบียบ
นู่นเรามาจากข้างบนนู้นนะครับเห็นไหม
โอ้นั่นคือทางที่เราเดินลงมากันนะคะ
ใช่เก่งมากเลย
เหงื่อเต็มตัวเลยค่ะ
ทีนี้เราจะขึ้นในทางนู้นต่อนะครับเห็นไหม
อ๋อ
โอเคค่ะอ๋อนั่นไง
อีกทางนึงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทางนั้น
อ๋อนั่นคือหินที่ถล่มลงมาใช่ไหมคะ
ใช่
เอาทำไมมันดังป้องป้อง
ซึ่งมันนานมามากแล้ว จนในพวกเนี้ยโดนไอ้หินอีกพวกนึงเคลือบไปแล้ว
มาลาดูสิมันดังป้องป้องอ่ะ
ทำไมมันถึงมีเสียงอะคะ ความโปร่งเนี่ยเหรอ
บางตัวมันจะมี อะไรนะครับ
เนี่ยมันดังป้องป้อง มันอะ
อืม
มันก็ไม่หนาเท่าไหร่นะเห็นไหม
เหมือนโพรง
อ๋อ
อืม
มัน
ความหนาแน่นต่ำ
อ๋อมันก็เลย ถล่มลงมาเนาะมันก็เลยหลุดจากขั้วมัน
อื ม ค่ะ let's go
มันมีหลายตัวที่มันเคลื่อน ที่มันร้าวแล้ว มา Let's go
Why why why
ขึ้นได้ไหม
ใช้ย่อยเลยใช้ย่อยเลย
อะไร
หุยดูสินารา
ว้าว
อันนี้เป็นซอกหินนะครับระหว่าง
นาราฉันจะไปนั่งในน้ำ
เข้าได้นะครับแต่ออกให้ได้แล้วกัน
ก็ลังว่าฉันอ้วนปะวะ
ดูทรงแล้ว
มา
ต้องมีผู้ช่วย
ฉันอยากลองไปก้าวยาวๆดู
ก้มลง
ระวังหัวนะนารา
หัวไฟฉาย
นั่นนั่น
ทำลายทรัพย์สินหลวงด้วย
ก้ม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  ก้ม
ไวๆเร็วๆนะระวัง
พึ่งนะคะ
ไป
ใช้ประสบการณ์การปีนเขาของเรานะคะ
นี่แสดงที่ไปฝึกมา
ดูด้วยใครดูด้วยใคร โบ๊ทไหวไหม
เอา
ระวังนะระวัง
เดี๋ยวเอาไฟฉายมา
ไปฉายไปฉายเพราะมันไม่ต้องใช้มือจับทั้งสอง
เอาไฟฉายให้ผม ใช้มือครับ
อันนั้นอ่ะเอาอันนั้นมาด้วยไหม
เอาอะไร
นั่นอ่ะเพราะมันต้องเดี๋ยวมันลื่นล้มด้วยสู
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคไปเถอะกลับกัน ทางออก เฮ้ย
ยอด ร้อนไหม
นี่คือทางที่เราเข้าและออกมานะคะ
โอ้
ไปกลับกัน Look at this, we have friend here. Hello boy, how are you? Ignoring. <laughs>